สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปล่อยเบบีกวนอิมนะคะ มีทั้งหมด11กระถางนะคะ กระถาง ขนาดกระถาง4นิ้วนะคะ เราจะปล่อยอยู่กระถางละ150 บาทรวมส่งนะคะ แต่รวมส่งเราจะเป็นรวมส่งแบบแฟลตนะคะ ส่งทั้งกระถางนะคะ150 บาทรวมส่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ทักในแชทสุภรัตน์เพชรดำนะคะ Facebook สุภรัตน์เพชรดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่ามีกี่กระถางนะคะ เคย ปล่อยใน Marketplace นะคะ แต่มีคนถามเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่มีคนรับไปทีนะคะ นี่กระถางนี้มี4ใบนะคะ น้องแตกยอดใหม่ไวนะคะ ใหญ่อยู่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2นี่มี3ใบนะคะ3นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ3ใบกับอีก1หลอดนะคะ4นะคะ3ใบกับอีก1หลอดเหมือนกันนะคะ5 6นะคะ ใบนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ แสดงว่าหัวข้างในเขาใหญ่นะคะ ใบขนาดนี้7นะคะ อันนี้ลูกเยอะนะคะ <laughs> นี่ลูกเยอะ8อันนี้มี2ใบกำลังจะแตกยอดใหม่9 1ใบนะคะกับอีก1หลอด10ค่ะ11นะคะกำลังแตกหลอดหมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครสนใจก็ ทักมาได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ